ครับวันนี้ผมก็เมื่อเช้าไม่ได้มาถ่ายนะครับเมื่อเช้าตอนเที่ยงนะครับ วันนี้เป็นช่วงตอนเย็นนะครับผมก็มากดดูนะครับ เมื่อเช้าให้น้ำไปไม่พอนะครับน้ำขาดน้ำนะครับ พรุ่งนี้ผมต้องเพิ่มน้ำให้เขานะครับ พรุ่งนี้น้ำไม่พอนะครับน้ำขาดน้ำนะครับทุกคน น้ำไม่พอนะเพราะว่าเขาเริ่มติดลูกแล้วอะไรแล้วเนี่ย เขาเริ่มกินน้ำมากแล้ว มานะครับดิน หน้าดินแห้งเลยนะครับหน้าดินแห้งเลยนะ ก็ช่วงนี้ น้ำไม่พอนะครับเพราะเขาขาดน้ำนะครับ ผมก็เดินดูตรงนี้ มีพวกเต่าแตงอะไรมานะครับ มีบางต้นก็โตไม่โตตามอยู่นะครับตามไม่ทันกันนะครับก็ ผมเดินดูเลยครับก็ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็พวกหนอน ผีเสื้อกลางคืนนะครับ ก็มาเริ่มมานะครับเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วครับก็ตอนนี้ก็ เขาขาด พรุ่งนี้ผมจะเพิ่มน้ำให้เขานะครับ เป็นวันละแก้วนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ น้ำไม่พอนะ หนอนเขาไปกินยอดนะครับทุกคนหนอนกินยอดนะครับ ก็ ใช้น้ำหมักยาเส้นเลยนะครับฉีดยอดเลยนะฮะตอนนี้ น้ำไม่พอ ก็ฉีดยอดเลยนะครับ เจอหนอนอยู่ยอดนะครับ มีขี้อยู่นะสังเกตง่ายๆนะ ล้างไปเลยนะ ดูเลยนะทุกคน ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ดีกว่ามาแก้ที่หลังนะครับ ก็เขาอาจจะ เดี๋ยวตอนเย็นๆจะฉีกทีนะครับให้แดดร่มกว่านี้นะครับอันนี้แค่ชำระแค่ที่เจอหนอนอยู่บนยอดนะครับหนอนที่มาจากพวก ผีเสื้อกลางคืนนะ แขนงก็เริ่มออกมาแล้วนะครับแขนง เช้าผมเด็ดดอกตัวผู้ไปแล้วนะครับดอกตัวผู้ครับ เพราะว่าผมยังไม่ใช้เขานะครับดอกตัวผู้ ผมยังไม่ต้องการนะทุกคน เช้าผมก็มาฉีดเชื้อราไตรโคเดอร์มา ให้เขานะครับ ตอนเย็นมาฉีด น้ำหมักยาเส้นนะครับ อันไหนถ้ามีหนอนอยู่นะครับหนอนพวกผีเสื้อกลางคืนเนี่ยมันเป็นหัวไข่เลยนะครับ เราต้องเอา ฉีดไล่เลยนะครับเพราะว่าฉีดไล่เอาตัวออกมาให้เอาตัวออกมานะครับ เดี๋ยวรอฉีดอีกทีนะครับเพราะตอนนี้ยังนี่อยู่นะครับ แดดยังร้อนอยู่นะทุกคน รอสักพักก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปลูกแบบอินทรีย์นะครับไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อรานะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าจะมีลูกให้กินหรือเปล่าครับก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับผมจะมา รีวิวให้ทุกวันนะครับพรุ่งนี้ผมจะเพิ่มน้ำให้เขานะครับก็สวัสดีครับ